เขาฟังบอดี้สแลม เขาฟังบอดี้สแลมหมู่เฮามักแก้มลูกพ่อหมอลำเสียดยังอยู่ก็ตามได้ยินเสียงลำแล้วโอ๊ยตายแล้วไม่ตกแล้วทนบ่ได้พรศักดิ์สาธิตโดยเฉพาะมนแคนไหมไทยสิริพรน้องจินน้องตายได้ฟังยามใดใจมันขนองได้ฟังยามใดใจมันขนองกระจังว่าโอ้เฮ้ยพี่น้อง ไอตอนซ้อมตะกี้นะฮะวงไม้ปุ๊บนี่นี่ปุ๊บนี่ไอตอนร้องจริงละไม่ตก ยังลังกะอ่ะ Good evening. How are you today? You know, baby. <laughs> มีเด็กด้วยครับตรงนั้นอ่ะ อาถ่ายเด็กหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะนายค่ะ นะครับไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้ พาหลานมาด้วยครับ
ทำไมไม่บอกว่าพาตากล้องมาด้วยล่ะ
อ๋อพาตากล้องมาด้วยครับตากล้องก็พามาด้วยนะครับ โอ้นะฮะกำลังใจเพียบเลยนะครับสำหรับน้าหนวดการถ่ายทำแต่ละครั้งนะครับก็จะมี เยอะแยะมากมายฮะนี่จริงๆเราที่เราไม่เห็นอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยทากไส้เดือนขี้เกียม นะฮะกับแก้ <laughs> ตะกะตูตะกะแตน <laughs> สวัสดีกันหรือยังตะกี้ สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยสวัสดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็นกลับมาเจอกันเหมือนเดิมเป็นประจำทางช่องนี้นะครับช่องเกษตรนอกโรงเรียนของเรา นะครับวันนี้น้าหนวดมาทำอะไร นะฮะวันนี้น้าหนวดมาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เคยฟังเพลงเคยฟังเปล่าเพลงกระดูกสันหลังของชาติ นะฮะ นะครับบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยอาจจะอายุเยอะแล้วนะครับอาจจะ ไม่ค่อยรู้จักเพลงนี้เพราะเพลงนี้มันเป็นเพลงวัยรุ่นเพลงสมัยใหม่นะฮะที่เขาร้องว่า มาทางนี้กันตากล้องมาทางนี้ทำไปด้วยแล้วเราก็ร้องเพลงนี้ไปด้วย สมัยก่อนเนี่ยสมัยลุงปรีชาประกาศข่าวนะครับตอนนั้นเนี่ยเราก็จะได้ยินเพลงนี้ช่วงเช้าๆก่อนเคารพธงชาตินะครับก็คือ กสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรื่องอำนาจไทยเป็นชาติกสิกรรมอันชีวิตของกสิกรนั้นต่างยึดถือความขยันมันหนักหนา โอ้ยแสบคอขมคอขนาด <laughs> วันนี้น้าหนวดมาดำตออุทุมพร หรือว่าดำมะเดื่ออุทุมพรไว้เพื่อทำตอนั่นเองนะครับ นะฮะวิธีการปักดำก็ไม่ยากนะฮะแค่ เราคลุกเคล้า ดินก็คือเราขุดดินหน่อยนึงขุดไปสักหนึ่งหน้าจอบนะสักหน้าจอบเสร็จขุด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 สับให้พอดีละเอียดแล้วก็เอาขี้วัวเทใส่บนแล้วก็เอาคลาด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 นะฮะหลังจากนั้นรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เอาไม้สักนะฮะ นะครับเอาไม้สัก เอาไม้พยุงไม่ได้เหรอนะหนวดทำไมต้องเป็นไม้สักด้วยไม้พยุงไม่ได้ครับถ้าเราไม้พยุงมันจะไม่เป็นรูนะฮะนะครับใช้ได้อย่างเดียวไม้ที่จะนำมาไม้ตะเคียนทองก็ไม่ได้นะฮะไม้อื่นก็ไม่ได้หมดเลยไม้มะคุ้งไม้มะค่าไม้แดงไม้ยางนาไม่ได้ต้องเป็นไม้สักนะครับถึงจะเป็นรู สักนี่หมายถึงว่า อาการของการกระทุ้ง <laughs> ดินลงไปนะครับ เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเราก็ ถอน ต้นกล้าอุทุมพรของเราเนี่ย นะฮะมา ปลูกลงไปในรูที่เราสักไว้ นะครับ วิธีการง่ายมากเลย นะฮะ ถึงขั้นตอนนี้บางคนอยากจะรู้เนี่ยไม่ใช่อยากจะรู้ขั้นตอนนี้แต่ส่วนมากทุกคนที่อยากจะรู้ก็คือ อยากจะรู้ว่าไอ้ตออุทุมพรไอ้ต้นกระทุมพรเฮ้ย ไอ้ต้นอุทุมพรเนี่ย มันเพาะยังไงใช่ไหมครับส่วนมากหลายคนชอบถามว่าน้าหนวดบอกวิธีการเพาะ มะเดื่ออุทุมพรให้ผมดูหน่อย น้าหนวดครับวิธีการเพาะตออุทุมวิธีการเพาะมะเดื่ออุทุมพรเพาะอย่างไรเพาะเมล็ดอุทุมพรเป็นไงครับน้าหนวดน้าหนวดครับคือบลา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 คำถามเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะอุทุมพรซึ่งผมก็ไม่รู้จะ ทำให้ดูยังไงนะครับเพราะผมก็ไม่เคยเพาะเหมือนกันคือ วิธีการของผมนะครับผมจะบอกให้อย่างนี้นะ และทีนี้ผมจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย ทำให้มันแมทกัน วิธีการเพาะของน้าหนวดจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจ นะฮะหลายๆท่านอาจจะเคยทราบมาบ้างแล้วนะครับมันเกิดจากความไม่ตั้งใจนั่นก็คือน้าหนวดเนี่ยไปซื้อแกลบมาจากโรงสี นะฮะซึ่งโรงสีนั้นเนี่ยแกลบเนี่ย หลังโรงสีที่แกลบถมอยู่เนี่ยมันมีต้นมะเดื่ออุทุมพรต้นใหญ่ขึ้นอยู่ นะครับพอขึ้นอยู่เสร็จปุ๊บเนี่ยพอมะเดื่ออุทุมพรเขาสุกเขาก็ตกลงมาในแกลบพอตกลงมาในแกลบ โรงสีเขาสีข้าวแกลบก็ทับถมมะเดื่ออุทุมพรตกแกลบทับถมมะเดื่ออุทุมพรตกแกลบทับถมอยู่อย่างนั้นแหละนะฮะทีนี้เนี่ยนะครับจะให้เขางอกนะเขาไม่งอกนะฮะในแกลบนะคือแกลบเนี่ยมันจะมีความร้อนชื้นเขาเรียกร้อนชื้นนะ คือถ้าเป็น แกลบเก่าทับไปเรื่อยๆนานๆเนี่ย นะครับมันจะร้อนมากข้างในนะครับเพราะฉะนั้นเมล็ดเขาจับไม่งอก นะครับแต่พอเขาตัก แกลบเนี่ยใส่สอบ น้าหนวดก็ไปซื้อไงไปขอซื้อเขาเขาก็ตักใส่สอบให้ นะฮะซื้อมาเสร็จปุ๊บเนี่ย น้าหนวดก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเพาะหรือว่าไม่คิดถึงเรื่องของเมล็ดอุทุมพรนะครับ เพราะว่าเราเอามาเพื่อ ใส่ถุงชำเพื่อปักชำหม่อนนะครับหลังจากนั้นผมก็เอาแกลบขี้วัวแล้วก็ดินผสมกัน พอผสมกันเสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงชำ ก็ <laughs> ออกมาเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยอย่างกับหนวดฤาษีเลยออกมายุ่มๆเลย เนี่ยแม่นมดครับ อันนี้ถอนไปแล้วตะกี้เนี่ยเหลือต้นเล็กๆนี่อันนี้ดู นะครับ อันนี้ก็ใช่ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่านะครับ ถ้าถามว่าวิธีการเพาะเนี่ย มันเพาะยังไง นะครับผมก็เลยให้เรียนแบบธรรมชาติเลยถ้าเพื่อนๆได้เมล็ดอุทุมพรมานะครับ ให้ได้เมล็ดอุทุมพรมาคุณเอาเมล็ดอุทุมพรเนี่ยไปผสมกับแกลบเก่า นะฮะแกลบเก่าหรือว่า ขุยมะพร้าวหรืออะไรก็ได้นะเอาไปผสมเลยผสมเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ผสมกับดินแล้วก็ใส่ขี้วัวให้เขาแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วหลังจากนั้นคุณก็เอาไปใส่ในที่ที่คุณจะ ปลูกแล้วคุณก็รดน้ำให้ชุ่มแค่นั้นเดี๋ยวมันก็แตกออกมาเองเลยโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย อันนี้นี่คือวิธีการที่ผมดูแล้วมันติดง่ายที่สุดเลยแล้วออกมาเต็มไปหมดทางนู้นก็แม่นหมด นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเรา ทีมงานเรานะครับ ส่งหม่อนเนี่ยแถม มะเดื่ออุทุมพรไปเลย <laughs> เห็นไหมครับเนี่ย แต่เราก็ไม่ถอนออกนะเผื่อว่าใครเนี่ยเขาเอาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเอาไปกล้าเขาเอาไปอนุบาลเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้ตออุทุมพรไว้ปลูกเป็นพันธุ์ ต้นเป็นต้น ในการทำตอต่อไป นะฮะแม่นเมื่อไหร่นี่ครับนี่ มีหมดมีทุกถุง นะครับ แต่ว่าชุดหลังๆเนี่ยนะผมไปซื้อแกลบมาเมื่อวานเนี่ยเริ่มไม่มีแล้วฮะ นะครับมันมีอยู่2กรณีหนึ่งก็คือมันหมดนะที่ต้นผลหมดกรณีที่2ก็คือเจ้าของโรงสีดูคลิป <laughs> แล้วก็บอกฮะอ๋อหม้อนี้มันเอาไปปลูกเอาไปเพาะนี่นะ <laughs> มันต้องขึ้นจากสอบละ10 บาทเป็นสอบละ20 <laughs> อันนี้หยอกกันเฉยๆนะเราหยอกกันเฉยๆจริงๆแล้วมันไม่มีนะครับเพราะว่า มันก็มาเป็นช่วงทีนี้แกลบเนี่ยเวลากวาดนะฮะแกก็กวาดให้หมดเลยพอหมดเสร็จปุ๊บทีนี้ก็ต้องรอชุดใหม่ที่เขาตกลงมาอีกแล้วก็รอให้แกลบมันเก่าก่อนนะครับก็เอาเป็นว่าก็นี่แหละได้สำนี้นะฮะวิธีการเพาะก็แบบนั้นอันนี้ก็คือวิธีการชำกล้าแต่ว่าเราชำไปสักพักหนึ่งตอนนี้ต้นเขาเหี่ยวต้นเขาอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะครับ นะฮะต้นเขาเหี่ยวต้นเขาอะไรก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเดี๋ยวเรามารดน้ำให้เขาใหม่ นะตื่นตอนเช้ามาถ้าต้นเขายังเหี่ยวอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าอยู่ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วต้นเขายังเหี่ยวอยู่ก็ไม่เป็นไรนะถ้าสัปดาห์หนึ่งต้นเขาเหี่ยวแล้วก็ไม่เป็นไรนะก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> ไปหาเอาที่อื่นไป <laughs> มันฟื้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาก็ฟื้นนะที่เขางอเฉยๆเนี่ยเพราะว่าเขาถูกถอนออกมานะเขากำลังปรับสภาพทีนี้เรามาปักดำกันต่อนะ ครับ หนูปลูกเป็นไหมลูก นี่คุณพ่อบอกนะเราใส่หลุมแบบนี้นะ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วเราก็อัดลงไปแบบนี้ เห็นไหมง่ายมากเลย ง่ายกว่าท่องกอไก่อีกพ่อบอกให้ นี่ นั่นแหละใส่นี่ใส่หลุมใส่หลุม แล้วทีนี้ก็บีบตรงนี้วางลงไปเลยลูก เห็นไหมพอแล้วอย่าไปกดที่ขั้วอย่าไปกดที่ต้นมันเลยต้นมันก็หักเดียว อันนี้ใส่ลงไปอย่างนี้ แล้วก็กดนะคะ
แล้วต้นนี้ล่ะ
ตอนนั้นมันเล็กเกินไปลูกตอนนั้นมันเล็กเกินไปหลุม มันเป็นหลุมที่
ใหญ่
หลุมมันลึก ต้องเอาต้นที่ยาวหน่อย ตอนนั้นก็หนูลองใส่ดูเลยถ้ามันจมก็แสดงว่าใส่ไม่ได้ เอาต้นใหญ่ๆก่อนลูกต้นเล็กๆให้มันอยู่ในถุงชำก่อน ให้มันโตก่อนแล้วเราค่อยมาปลูก นี่น้องเอาต้นนี้ อ้าวกลบกลบ แล้วก็ ต้องอันนั้นหน่อยเอิ้นขวัญเนี่ย สีสีสีมือนี้มือดี มือสันวันแตงมือสันวันปลูก เอาล่ะนะครับก็ พอแล้ววันนี้
เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวจะให้เด็กอุ้มแมว ปลูกกันต่อกับน้าหนวดนะครับแล้วคลิปหน้าเราค่อยมาว่ากันใหม่วันนี้ก็พูดง่ายๆว่ามาให้พอ หายคิดถึงกัน นะครับมีวิธีการอะไรดีๆเด็ดๆก็เดี๋ยวจะนำมาฝากใหม่ เรื่องของการอัปเดตไอ้ที่ทำไปเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เป็น ช่วงเป็นช่วงไปนะว่ามันมีคลิปอะไรบ้างที่เราทำไปนะครับ เอาเป็นว่าก่อนจากการวันนี้นะฮะก็ฝากช่อง เดโชสุกินนะครับช่องที่น้าหนวดทำหม่อนมันบอรี่ นะครับช่องนั้นทำหม่อนนอกมันบอรี่นอกก็เพื่อนๆก็สามารถจะเข้าไปดูกันได้ นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งช่อง ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนช่องพี่ต้อม นะครับวันนี้ผมดูข่าว มี เขาปลูก ผักหอมนะครับแล้วเอาไปขาย ทีนี้พอคน ร้านที่ซื้อไปจะเอาไปล้างเสร็จสีตกนะฮะ สารสีเขียวๆฟ้าๆเนี่ยมันตกมันออกมาจาก ต้นไม้เขาก็ตกใจกันใหญ่ไม่รู้ว่ามันเกิดมาจากอะไร ไม่รู้ว่าเกิดมาจากสารเคมีที่เขาฉีดมา หรือว่าเกิดมาจากสีก็พ่นเพื่อให้มันเป็นสีเขียวอันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆนะฮะถ้ามันมีอะไรที่แปลกปลอมมาแบบนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นปลูกกินเองดีที่สุด ปลูกคุณเองปลูกไม่เป็นทำไงก็ไปสิครับช่อง ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะฮะ นะครับปักชำได้ทุกอย่างเลยสวนพี่ต้อมแม้แต่มะเขือแม้แต่ต้นหอมแม้แต่ผักคะน้าก็ยังปักชำ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ไปดูได้เลยนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะฮะทำแบบสบายๆสนุกสนานแล้วก็บันเทิงด้วยนะครับต้องช่องต้อมลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะไปดูความบันเทิงในช่องพี่ต้อมด้วยนะครับก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะอ่ะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะหนวดใหม่คลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนน้อง น้องจ๋า
อะไร
พูดให้มันเพราะแน่
อะไรคะ
นั่นแหละ <laughs> เพราะว่าน้องนั่งจะทับเลยเนี่ยเดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้ากันก่อนดีกว่านะ เอาล่ะวันนี้เราสองคนล่ำลาไปก่อนก่อนจากกันอย่าลืม
คิดดี พูดดี ทำดี และท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
วันนี้เราสองคนล่ำลาไปแล้วขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ปลูกต่อ น้องต้อง เวลาน้องอยากให้ต้นมันเอียงๆนะลูกนะพยายามตั้งให้ต้นมันตรงๆนะ เนี่ยแบบนี้ สวยแล้วต้นนี้สวยแล้ว ประมาณนี้แหละ